ที่ใช้สินค้านะคะก็มียาสีฟันมีโรออนแล้วก็ CoverMor แล้วก็ Feeling More นะคะทุกตัวประทับใจหมด เดิมๆตัวเองนะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะเรื่องภูมิแพ้หอบหืดแล้วก็ไมเกรน
ให้เชิญอาจารย์ ขึ้นพูดโปรโมชั่นกัน
นะคะตรงนี้เป็นโรคที่ว่าทรมานมากนะคะพอได้ใช้สินค้าความรู้สึกว่าดีขึ้นและที่สำคัญนะคะผู้หญิงคือเมื่อก่อนจะไม่มีปัญหาเรื่องมดลูกนะคะหลังจากที่ว่าคลอดลูกคนเล็กก็เลยต้องทำหมันตัดสินใจไปทำหมันทำหมันเสร็จรู้สึกคนที่ทำหมันน่าจะรู้สึกว่ามันจะตึงช่วงมดลูกทั้งสองข้างนะคะ
นี่คือปัญหา เยอะหลายคนนะคะ
แล้วความรู้สึกคือมันเป็นทรมานมากเกือบ2 ปีที่คลอดลูกมาไปหาหมอนะคะหมอเท่าฉีดยาบ้างให้ยาบ้างหมดแล้วหมดอีกนะคะไปขึ้นขายางให้หมอดูด้วย
โอ้โหแบบนึกภาพนะคะนึกภาพตามนะคะ
หมอก็คือเราอยากจะหายเสร็จแล้วพอกินยามันก็ดีแค่อาทิตย์หนึ่งพอยาหมดเป็นต่อนะคะแล้วก็มีคนมาแนะนำหลายๆบริษัทเรื่องราวของผู้หญิงนะคะพอซื้อมากินเสร็จเชื่อไหมทั้งเดือนเลยเมนมาไม่หยุดกระปิบกระปอยกระปิบปอย
นี่คือปัญหาหลายอย่างที่เราไม่รู้สารบางอย่างใช่ไหมคุณหมอ
นี่คือความรู้สึกเอ๊ะ มันเป็นอะไร นะคะแล้วพอมาทาน Feeling More เขาว่ามอนะคะความรู้สึกคือที่ว่าปัญหาแบบทานไปทานไปวันแรกเลยนะคะคือสินค้ามาช่วงประมาณมีนา25 26อ่ะช่วงนั้นจะคือเมนจะใกล้จะมาแล้ว ปวดบอกพี่เตือนบอกพี่เตือนโน้สินค้า Feeling More เมื่อไหร่จะมาสักทีคือปวดมากเลยคือปวดความรู้สึกคือจะนั่งจะเดินปวดนะคะพอได้สินค้าเสร็จกลางคืนไปทานนะตอน2
ใช่วันนั้นแกปวดมาก
เม็ดแล้วก็ตอนเช้าถังเช่าด้วยนะคะความรู้สึกจากที่ปวดแบบโอ้โหมัน
ดู อ๋อมีลีลาด้วยนะคะเขามีลีลาด้วย
จากที่ปวดคือที่ปวดแบบว่าเราทรมานไง จากการที่ขึ้นพอใช้แล้วโอ้โหความรู้สึกเอ๊ะมันลืมเลยเตือนไม่เตือนอาการที่ปวด
อ๋อแบบ ปวดนี่นะอ๋อ
นึกเอาเองคือมันหายอ่ะคือความรู้สึกว่าโอ้โหมันดีจริงๆที่เราเป็นแล้วที่ตามมาคือเรื่องราวของสุขภาพจิตก็ดีด้วยเมื่อก่อนหน้าตาแบบหมองคล้ำดำพี่เตือนทุกคนทักหมดเลยคือเศร้าอยู่ในใจเป็นเกือบ 2 ปีอ่ะว่าฉันเป็นอะไรทำไมรักษาหมอทำฉันเสียศูนย์อ่ะ
โอ้ อ๋อเศร้าในใจ อ๋อ อ๋อ
อ๋อพอมากินฟิลิมอร์โอ้โหสุดยอดไมเกรนที่เคยเป็นก็หายลืมไปเลยว่าฉันเป็นไมเกรน
โอ้โหนี่ตื่นเต้นมันมากเลยนะคะ
สุดยอดจริงๆเลยนะคือความประทับใจที่ว่าใช้สินค้าดีจริงๆค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ปอบ